สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้เรามาส่งงานนะครับกับ Mitsubishi Mirage นะครับ คันนี้นะครับโคมเดิมนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ ว่ามีออปชันมีฟังก์ชันไหนมั่งนะครับ ไฟหรี่ครับ ตัวนี้นะครับไฟหรี่นะครับ เมื่อเปิดมาจะเป็นวงแหวน BM Style นะครับ พร้อมกับ Devil Eye ตาน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้ง Devil Eye เพิ่มเข้าไปนะครับ เน้นความสวยงามด้วยนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ Devil Eye นี่ตาน้ำเงินฉ่ำๆเลยนะครับ วงแหวน BM Style นี่ให้ความสว่างนะครับ สวยครับ สีขาวครับ ไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นเปิด Devil Eye ปุ๊บ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่เปิดไฟต่ำมานะครับ จะตัดนะครับ หายไปทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ ปิดไฟต่ำครับ ตัวนี้ปิดไฟต่ำก็ Devil Eye กลับมาเหมือนเดิมนะ เปิดไฟต่ำครับ นี่นะครับ เปิดไฟต่ำปุ๊บ Devil Eye ตัดหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้แสงตอนกลางวันนะครับ เส้นยังคมนะครับ แสงยังเข้มนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงนี่สว่างทั้งซอยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector นะครับ เส้นคัตออฟคมๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ